สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกีตาร์แนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น Morris นะครับ W20 ของโรงงาน Morris นะครับ ตัวนี้ครับ สภาพก็สวยงามมาก ครับ ก็ประมาณ 96-97% นะครับ รอยหนักไม่มีเลยนะครับ ก็เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าเป็น spruce นะครับ back side เป็น rosewood นะครับ ก็ลงสาย Olympia เบอร์ 12 นะครับ touching อยู่ที่ 2.2 ครับ ให้ดูไม้หน้าครับ ก็ ดูรูปด้วยนะครับ รูป ก็ถ่ายลง ตามปกติครับ saddle ก็เหลือเยอะนะครับ จอยแน่นนะครับ ตัวนี้ตำหนิก็จะมีไม้หลังอย่างเดียวนะ เป็นรอยขนแมวนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีรอยอะไรเลย ไม้ข้างกับ คอนี่ก็รอย ไม่มีนะ มีรอยจากการวางเล็กๆน้อยๆก็มองเห็นยากอยู่นะครับ ลูกบิดเดิมนะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ ทั้งข้างนอกทั้งข้างใน นะครับ สวยมากครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวฟัง sustain สาย 6 ครับ สาย 5 สาย 4 สาย 3 สาย 2 สาย 1 ครับชัดเจนนิ่งนะครับ แล้วก็ยาวเสียงก็สะอาดดีนะครับ ครับผมก็ใส่เบอร์ 12 มาหลายตัวนะครับเซ็ตใส่เบอร์ 12 เนี่ย ก็หลายท่านก็ถามมาว่า หัดเล่นจะเล่นได้ไหม ก็คือเล่นได้นะครับ เพราะว่าเราใส่เบอร์ 12 แล้วก็ปรับ touching ให้มันต่ำนะครับ เพื่อลดแรงดึงสายก็เล่นนิ่มนะครับ ก็ไม่ได้เจ็บนิ้วนะครับ ครับผม เดี๋ยวฟัง เกาสักเล็กน้อยครับ ครับตัวนี้ก็ ราคา 5,500 รวมส่งนะครับแล้วก็มีกระเป๋า ผ้ายีนนะครับเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ